สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวปิยพรปักษาค่ะ
สวัสดีครับผมชลกรเพ็งวงศ์ครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการย้อนวันวัยเท่นะคะ
ครับคุณตองก็คือรายการของเราก็จะพูดในเรื่องตอนเราเด็กๆเมาท์มอย
อ่าเป็นวัยที่คิดถึง
มีแบบเล่าทั้งตลกตัวเองทั้ง อายตัวเองบ้างก็มีพอเรานึกย้อนไปแล้ว
ค่ะ อย่างแรกเลยเราคิดว่าทุกคนอ่ะต้องมีแน่ตอนเด็กๆเรื่องเข้าใจผิด
อืม
ในตอนเด็ก
แต่พอโตมาค่อยรู้แล้ว
ใช
อ่า
่
เรื่องเข้าใจผิดตอนเด็กใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ผมคิดว่าผู้ใหญ่เขาไม่ต้องนอนไม่นอนก็ได้ ไม่เคยเห็นพ่อแม่หลับด้วยตอนนั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าคือแบบเราตื่นมาปุ๊บเราก็เจอพ่อแม่เขาทำกับข้าวทำอะไรแล้ว
อ่า โอเค ก็เก็ต
พร้อมที่จะ แบบเราไม่เคยเห็นเขาหลับเลย
ค่ะ
ตอนอนุบาลตอนเด็กๆแล้วเราก็คิดว่าเออเป็นผู้ใหญ่นี่มันไม่ต้องนอนนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยพอโตมาอ๋อมันไม่ใช่ <laughs> เออืแล้วของคุณตองล่ะ
อ ม เราจะชอบเข้าใจว่าคนหน้าตาดีอ่ะเขาจะไม่ขี้ไม่เยี่ยว ไม่ตดอ่ะ
อือหือ
อะไม่เลอไม่อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ทำอะไรที่มัน
น่าเกลียดอ่ะ
<laughs> คิดขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่เราคิดว่าเขาจะไม่ทำอะไรที่มันน่าเกลียดแล้วก็
อือฮึ
ฉันอะเป็นคนที่ชอบดูละครตั้งแต่เด็ก
อ่า
ก็จะคิดว่าเขาอะแสดงสดเลยตอนนั้น
อ๋อก็คือถ่ายทำกันจริงๆเลย
ใช่สมมุติเราดูทีวีอย่างเงี้ยพอเขาก็จะมีเมื่อก่อนมันจะมีโฆษณาขั้นใช่ไหมแล้วก็งงว่าเฮ้ย
อ่าฮะ อ่าอ่า
ทำไมเปลี่ยนชุดไวจัง
อืมคิดเป็นอย่างนั้นไป
อะไรอย่างนั้น
อืมอ่าฮะ
เราถัดต่อมา เรื่องน่าอาย
เรื่องน่าอาย
ที่สุดคือถ้าย้อนกลับไปรู้สึกว่าอุ้ยคิดอะไรอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ยเรื่องน่าอายของคุณนาวคืออะไรคะ
อ่า เรื่องน่าอายใช่ไหม
ค่ะ
ว่าเข้าห้องน้ำแล้วมันเป็นบ่อยองๆผมจะ
อือฮึ
อุจจาระนี่แหละ นั่นแหละ เสื้อมันยาว <laughs> มันก็จุ่มลงไปในนั่งยอง
จริงเหรอ
<laughs> ใช่ แล้ว
แล้วคือรู้ตัวได้ยังไง
ไม่รู้รู้อีกทีเพื่อนบอก
เพื่อนบอกว่า
ขี้ติดเสื้อ
เรื่องน่าอาย
<laughs> ใช่
แล้วก็รู้สึกว่าอายมากเลยเหรอ
ก็อายสิมันก็เหม็นทั่วห้องตอนแรกเพื่อนก็เอ้ยใครขี้แตกวะใครขี้แตกผมก็เอ้ยกูไม่ได้ขี้แตกหรอกกูไปขี้มาแล้ว
อ่าฮะ
เออแล้วสักพักอะเหมือนลุก
<laughs>
เออเฮ้ย ขี้ปะเนี่ยผมเออใช่ขี้ไปขี้มาแล้ว
อืม
ไปขี้มามึงดูเสื้อมึงดิแล้วผมก็ดูแล้วผมก็เออใช่ ขี้เลอะ <laughs> ก็โดนล้อเลย
โอ้
เออ
ก็มันก็เป็นเรื่องน่าอายสำหรับตอนนั้น
อ่าใช่อ่ะแล้วของฝั่งคุณตองล่ะ
มาโรงเรียนสายแล้วก็โดนตีกลางแถวอะไรเงี้ย
อืม อือหือ
ก็อายแต่ก็ต้องทำเป็นแบบอ้าไม่เจ็บ
อืม
ถ้าเจ็บเดี๋ยวอายคน เรื่องจริงเรื่องใช่ใช่
ฟอร์มไว้ฟอร์มไว้เออ
ก็แอบอายอยู่
เออต่อไปก็พูดถึงเรื่องความรักในวัยเด็กบ้างไหม
ทุกคนต้องมี
<laughs> อ่าของคุณเริ่มตอนไหน
ต้องพูดอย่างนี้เนาะตอนฉันเด็กๆอะตอนประถมหรืออนุบาลหรืออะไรเงี้ยฉันจะรู้สึกว่าฉันน่ะโตกว่าเพื่อน
อือฮึ อือฮึ อ่า
ทำไมมีแฟนไม่รักพ่อแม่หรอรักพ่อแม่สิตั้งใจเรียนสิ
อืม อืม อืม
ฉันจะเป็นคนคิดอย่างนั้น
อ่า
พอมามัธยมดิฉันก็กลายเป็นว่าไม่มีใครชอบดิฉัน
ก็เหงาไปเลย
ใช่อยากมีแฟน
อ่า
พอตอนมัธยมอะคนมาชอบมาอะไรเงี้ยมาเออ
อ่า ไม่เอาคิดว่าเราโตแล้ว
ก็ feel เหมือนคุณนาวอาจจะมีเพื่อนผู้ชายที่ชอบผู้หญิงแล้วก็มาเจาะแจ๊ะมาแกล้งอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าฉันน่ะไม่รักใครแต่พอมัธยมเนาะ
อ่า อ่า อืมอืมอืม อ่า อืม อืม
มาแล้ววัยรุ่นใช่ฉันก็รู้สึกว่า
มันก็กำลังโตเออ
อยากมีแฟนจัง
อืมแต่
ไม่มี <laughs> อะไรประมาณนี้แล้วถ้าของฝั่งคุณนาวล่ะเป็นผู้ชายเนี่ยมันต้องมีเรื่องตลกแน่ๆเลย
อืม โอ้ ของผมเริ่มเลยผมน่ะจะเริ่มตั้งแต่ป.5 เลย
ค่ะ
ผมอ่ะจะมี ครูฝึกสอน มาสอนในโรงเรียนใช่ไหมแล้วอ่ะเขาอ่ะเป็นครูฝึกสอนที่ประจำชั้นเราเลย
อือฮะ
เออแล้วแบบ สวยมากในตอนนั้นผมก็แบบ อี้ สวยจัง
อือหือ
อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็พูดดีกับเราอ่ะชอบ
เป็นครูใจดี
ใช่เป็นครูใจดีชอบแบบมาหยอกเราอะไรอย่างเงี้ยพูดหยอกเราเราก็แบบ
มีใจ
มีใจแล้วมันมีครั้งหนึ่ง คือแกสั่งแบบเออช่วยกันทำความสะอาดในห้องนะ
อือหือ
เราชอบไงเราก็แสดงความรักไปเลย ล้างพัดลมให้เลยถอดนู่นถอดนี่ล้างครูก็ตกใจป
ปห้าเหรอ
.5 ครูก็ตกใจเฮ้ยทำเป็นเหรอโอ้ยเป็นครับผมทำอยู่บ้านตลอดผมทำเป็นแล้วก็ประกอบแล้วก็เปิดได้แกอุ้ยแล้วแกก็ชมใหญ่เลยนะอืมเนี่ยพอชมคิดว่าแก รักเราแล้วมีใจผมก็เลย ซื้อขนม ไปวางไว้ให้ทุกครั้ง
ค่ะ
ใช่แล้วก็พวก
วางที่โต๊ะ
วางที่โต๊ะครูคนนั้น
อือหือ
แล้วก็พวกดอกเข็มก็ไปวางมาพร้อมให้แล้วแกก็เออพอให้แล้วแกก็กินเราก็แบบอุ้ยเขินเขิน
<laughs>
แล้วทีนี้อ่ะด้วยความที่เขาเป็นครูดนตรีใช่ไหมผมมาเล่นกีตาร์เป็นเล่นเป็นตั้งแต่เด็กเลยก็แบบเล่นเล่นได้เลยนะไม่ได้บอร์ดไม่ได้แค่เราเสียงไม่ดีเราไม่ได้ร้อง
อือหือ อืมค่ะ
ผมบอกว่าขอเล่นได้ไหมอยากจะโชว์อยากจะโชว์เออครับเอาถ้าเล่นเป็นก็เล่นสิครับว่าอย่างเงี้ยอ่ะผมก็หยิบมาเล่นเลยแล้วยิ่งครูนั้น
อ่าฮะ อ่า
เล่นได้นะครูว่าผมเลยว่าครูร้องเพลงให้ฟังหน่อยครับเดี๋ยวผมดีด
อ่า
ผมก็เลยดีดดีดไปเลยแล้วก็เล่นด้วยกันแล้วทีนี้ก่อนที่เขาจะจบใช่ไหมเขาจะมาพูดขอบคุณเอออะไรเราก็ไม่ได้ฟังแล้วก็ไม่ได้คิดว่าอะไรแบบครูเขาบอกว่าเออเนี่ยมันจะมีเด็กคนนึงนะเขาเนี่ยมีน้ำใจนะช่วยครูอะไรอย่างนี้เออเป็นคนน่ารักไอเราเขินใหญ่อะ
อือหือ อืม คิดว่าเขาชอบเหรอ
คิดว่าเขาชอบ ครูชื่อหญิงครับฝากครูหญิงด้วย
<laughs>
<laughs> ไอ้ยังฟังอยู่ตอนนั้นผมรักครูมากเลยนะ เออประมาณนี้ของผม
อ่ะสำหรับวันนี้ก็หมดไปแล้วกับการที่เรามานั่งคุยนั่งแชร์ประสบการณ์แล้วก็
ครับ
moment ตอนเด็กๆไม่รู้ว่าทุกคนจะผ่านอะไรกันมาบ้างหรือว่านึกถึงอะไรกันบ้างนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่อยู่ฟังจนจบหวังว่าจะ
อืม อือฮึ อือฮึ
enjoy แล้วก็มีความสุขกับเรื่องที่พวกเรานำมาเล่านะคะก็สำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครั บ